วัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะ พี่กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะพระบ้านพระเหมาทั่วๆไป ราคาหลักร้อยนะคะ พี่สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ อ่าจะส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะสำหรับ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ได้เช่าหาบูชากันนะคะ พี่ อ่าโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะสำหรับอ่าช่องทางการติดต่อนะคะ พี่โทรมา สายด่วนสายตรงจะไวกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันแล้วรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้จะเป็น อ่าหลวงปู่ทวดนะคะ พี่เป็นพิมพ์เนื้ออ่าเป็นพิมพ์ใหญ่ นะคะ พี่เนื้อว่านนะคะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะ อ่ารายการแรกนะคะ พี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด นะคะ พี่องค์นี้นะคะ พี่ดูสภาพพระผิวพระนะคะ อ่าพี่ดูเดี๋ยวเนี่ยคราบโครงคราบไข่นะคะ พี่ผิวพรรณเดิมๆแบบนี้ นะคะ พี่รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ พี่ดูเม็ดลงเม็ดแร่ อ่าเม็ดแร่เห็นนี่ชัดเจนเลยนะคะคราบโครงคราบไข่นะพี่นะองค์นี้เลี่ยมเก่าพลาสติกแตกๆละลานนะคะ พี่องค์นี้นะคะ สภาพสวยจริงเนื้อว่านแห้งเก่านะคะ พี่พระตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนนะคะ สวยตามรูปเลยนะคะ อ่าเอาไปแปดร้อยแล้วกันนะคะ พี่รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะแปดร้อยบาท รายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญพระอุปชาแขกนะคะ พี่วัดบางปานะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า อ่าปีสองสี่แปดแปดนะคะ พี่ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ พี่พระอุปชาแขก นะคะ วัดบางปานะคะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ พี่รายการที่สองนะคะ อ่าพี่ดูขอบข้างนะคะ พี่เนี่ย อ่าขอบข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะคะพศสองสี่แปดแปด นะคะ พี่รายการที่สองนะพี่นะรายการนี้ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า นะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ ปิดตาองค์นี้เป็นปิดตาชินตะกั่วนะคะ องค์นี้จะเป็นหลังยัน นะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ หนูไม่ทราบอ่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้ รายการที่สามนะคะ พี่องค์นี้นะ เป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่ว นะคะ พี่จะมีรอยคราบรงทองเก่านะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่อ่าไม่ทราบที่จริงๆนะคะ อ่าเนื้อชินตะกั่วเก่าเลยนะคะ องค์นี้เอาไปหกร้อยแล้วกัน นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้รายการที่สาม รายการที่สี่นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญอ่าเหรียญไพลีพินาศนะคะ พี่เป็นเหรียญไพลีพินาศนะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ ปีสองสี่เก้าห้านะคะ พี่รายการที่สี่นะคะ พี่รายการนี้อ่าจะเป็นเหรียญไพลีพินาศนะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ ปีสองสี่เก้าห้านะคะ พี่เส้นยันนะคะ สวยคมชัดนะคะ ปีสองสี่เก้าห้านะคะนี่อ่าพศคมๆแบบนี้นะคะ อักษรอักขระคมเลยนะคะ เอาไปเจ็ดร้อยละกันนะคะ พี่องค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญไพลีพินาศบัตรบวรนะคะ ปีสองสี่เก้าห้าต่อมานะคะ รายการที่ห้านะคะ จะเป็นพระลีลาองค์นี้นะคะ เป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินกุกำแพงเพชรนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่านะคะ สภาพเนื้อดินดึบดับนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เนี่ยพี่ดูสภาพเนื้อนะคะ เนี่ยอ่าเม็ดขนุนนะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินเก่านะพี่นะองค์นี้นะคะ พี่เม็ดดูเม็ดลงเม็ดแร่อ่าองค์นี้นะคะ สวยนะคะ พี่แห้งเก่านะคะอ่าเอาไปหกร้อยแล้วกันนะพี่องค์นี้หกร้อยบาทนะคะ นี่ลีลาเม็ดขนุนนะคะ พิมพ์สวยงามนะคะ พี่องค์นี้นะเป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่กุกำแพงเพชรนะคะ เอาไปหกร้อยนะคะ พี่องค์นี้สภาพสวยนะคะ พี่ต่อมานะคะ รายการที่หกนะคะ ปิดตาองค์นี้เป็นปิดตาพิมพ์ตาภาพนะคะ พี่ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ พี่องค์นี้อ่าลงรักปิดทองเก่านะคะ พี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ตาภาพใหญ่นะคะ องค์นี้ปิดทองเก่านะคะ พี่องค์นี้นะคะ สภาพสวยนะคะอ่าสวยเลยนะคะ พี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทละกันนะคะ สนใจอ่าโทรติดต่อสอบถามขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะพี่นะอ่าเช่าหาบูชากันได้เลยนะคะ พี่ปิดตาปู่เอี่ยม องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์ตาภาพใหญ่นะคะ พี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์นี้ต่อมานะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรนะคะ วัดใหญ่บางปรากฏ เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงอ่าทองแดงรมดำนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ ปีสองสี่แปดเก้านะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ชัดเจนนะคะนี่อ่าเหรียญนี้เรียบตึงสวยงามนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้ เอาไปแปดร้อยแล้วกันนะคะ พี่เหรียญนี้อ่าปีสองสี่แปดเก้านะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ สนใจมีมุมยังไงอ่าติดต่อสอบถามขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ พี่เหรียญนี้เอาไปแปดร้อยแล้วกันนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรนะคะ วัดใหญ่บางปรากฏนะคะ พี่ปีสองสี่ แปดเก้านะคะ องค์นี้นะเหรียญสวยนะคะ พี่เหรียญสวยเดิมๆนะคะเหรียญนี้ตึงสวยเลย นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยแล้วกันนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่แปดนะคะ จะเป็นพระขุนแผน องค์นี้เป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ กุวัดใหญ่ชัยมงคลเลี่ยมเก่าเดิมๆสภาพสวยๆนะคะ พี่องค์นี้นะคะ สภาพเนื้อนี่แห้งเก่านะคะ นี่กระเบื้องเคลือบแตกรานแบบนี้ นะคะ พี่องค์นี้นะเป็นขุนแผนนะคะ พี่ทรงคนใหญ่นะคะ นี่พี่ดูใบหน้าใบตาหู อ่าองค์นี้นะคะ พิมพ์สวยงามชัดเจนนะคะ พี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยม เลี่ยมโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่พี่ดูด้านหลังนะคะนี่ อ่าขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ พี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้หกร้อยนะคะ พี่ รายการที่แปดนะคะ พี่เอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะรายการที่แปด รายการที่เก้านะคะ จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาดนะคะ วัดบางกระเปา อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่อ่าทองแดงห่วงเชื่อม นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเปานะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ ปีสองสี่แปดสี่ นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่ด้านหลังเขียนว่าจอเจริญลาภ นะคะ เป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะ พี่รายการนี้เอาไปแปดร้อยแล้วกัน นะคะ สนใจมีมุมยังไงนะคะ พี่โทรหรือทักไลน์นะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ อ่ารายการที่เก้านะคะ พี่เอาไปแปดร้อยแล้วกันนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเหรียญกลมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเปา ต่อมานะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้จะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน นะคะ องค์นี้จะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณเก่านะคะ องค์นี้จะสภาพใช้งานนะคะพี่ อ่ารายการที่สิบนะคะ พี่องค์นี้นะเป็นจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน นะคะ พี่เป็นพิมพ์จอบเล็กนะคะ พี่สภาพใช้งานนะคะ พี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้ เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะคะ พี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท นะคะ รายการที่สิบนะคะพี่ ต่อมานะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นปิดตาองค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาวัดหนัง อ่าองค์นี้เป็นปิดเป็นพระปิดตาวัดหนังนะคะ พี่สำริดแก่เงินนะคะ องค์นี้ นะคะ พี่องค์นี้นะคะลายนิ้วมือชัดเจนนะคะ พี่เป็นเนื้อสำริดแก่เงิน นะคะ นี่ พี่ดูเส้นยันคมชัดนะคะ องค์นี้ รายการที่ อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้ เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะคะ พี่เป็นเนื้อสำริดแก่เงิน นะคะ พี่ปิดตาวัดหนังนะคะ เนื้อสำริดนะคะ องค์นี้แก่เงินนะพี่นะองค์นี้สภาพสวยนะคะลายนิ้วมือชัดเจนเส้นยันคมชัด นะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นพระชัยนะคะ องค์นี้ อ่าจะเป็นพระชัยลงชาติปิดทองเก่า นะคะพี่องค์นี้นะรายการที่สิบสองนะคะองค์นี้ อ่าพระชัยลงชาติปิดทองเก่านะคะองค์นี้นะคะเอาไปหกร้อยแล้วกันนะคะพี่จะมีลงชาติแดงนะคะปิดทองเก่า นะคะพี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบสองนะคะหกร้อยบาท ต่อมานะคะรายการที่สิบสามนะคะองค์นี้จะเป็นรูปถ่ายเก่า นะคะพี่ของหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่นี่เลยนะคะเป็นรูปถ่ายเก่านะคะเนี่ยของหลวงพ่อแดงนะคะเลี่ยมเก่าโบราณคลาสสิก นะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เพิ่งได้มา อ่าเพิ่งได้มานะพี่นะองค์นี้นะรายการที่สิบสามนะคะพี่เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อแดง นะคะพี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท นะคะพี่รูปถ่ายเก่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ จังหวัดเพชรบุรีเนาะอ่ะต่อมานะคะรายการที่สิบสี่นะคะพี่เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะองค์นี้ อ่าปิดตาหลังแบบนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะจุ่มรัก นะคะพี่องค์นี้นะนี่พี่ดูเนื้อด้านในนะคะเห็นเนื้อด้านใน อ่าจะมีรอยจุ่มรักเก่าๆนะคะพี่นี่เลยนะคะรักหลุดล่อน นะคะพี่องค์นี้นะเป็นปิดตาหลังแบบ อ่ารายการที่สิบสี่นะคะพี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท นะคะพี่รายการที่สิบสี่นะคะปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สิบห้านะคะจะเป็น อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนาคนะคะวัดหัวหินนะคะพี่รายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญเสมาปีสองสี่เก้าเก้า นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่รายการนี้นะคะ อ่ารายการที่สิบห้านะคะพี่หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะพี่เหรียญนี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่ปีสองสี่เก้าเก้านะคะเป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงกระไหลทอง นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อนาควัดหัวหินนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสนใจมีมุมยังไง อ่าโทรติดต่อสอบถามกันได้นะคะ รายการที่สิบหกนะคะจะเป็นจอบหล่อโบราณ อ่าของหลวงพ่อไปนะคะพี่เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะใบหน้าใบตา อ่าชัดเจนนะพี่นะเหรียญนี้นะคะพี่เป็นจอบหล่อโบราณเก่า นะคะพี่องค์นี้นะรายการที่สิบหกนะคะพี่ อ่ารายการที่สิบหกนะคะเป็นจอบหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่องค์นี้ อ่าจอบหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะสายเหนียวเอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะคะพี่องค์นี้นะรายการที่สิบหก ต่อมานะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นการาใบเสมานะคะของหลวงพ่อน้อยนะคะพี่องค์นี้จะองค์เล็ก ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ อ่าจะเป็นการาใบเสมานะคะของหลวง อ่าหลวงพ่อน้อยนะคะเป็นการาอ่าราหูอมจันทร์นะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจาน นะคะพี่รายการนี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่การาราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อย นะคะพี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะต่อมานะคะรายการที่สิบแปดนะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จสภาพใช้งานนะคะมวลสารแน่นๆนะคะพี่มวลสารนะคะนี่พี่ดูดิ เนื้อมวลสารนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ดูเนื้อนะคะ เม็ดมวลสารนะคะเป็นเม็ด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 เลยนะพี่นะองค์นี้ อ่ารายการที่สิบแปดนะคะพี่องค์นี้นะคะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่นะองค์นี้ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพระสมเด็จนะคะ สิบเก้านะคะปิดตาองค์นี้เป็นปิดตาหลังตะแกรงนะคะพี่ของหลวงปู่เฮียงนะคะ อ่าตะแกรงใหญ่นะคะพี่ด้านหลังนะคะเป็นหลังตะแกรงใหญ่ รายการที่สิบเก้านะคะพี่ปิดตาปู่เฮียงนะคะหลังตะแกรงนะคะองค์นี้จะจุ่มรัก นะคะพี่รายการที่สิบเก้านะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่นะองค์นี้ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเก้านะคะปิดตา อาปู่เฮียงนะคะหลังตะแกรงนะคะองค์นี้นะคะ ยี่สิบนะคะเหรียญเสมานะคะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นสามนะคะของหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่อ่าสภาพก็ ผ่านการใช้งานมานะพี่นะเหรียญนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ อ่าเหรียญเสมารุ่นสามนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะเหรียญนี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญเสมารุ่นสามนะคะพี่ ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ของหลวงพ่อทานะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันนี่ อ่าองค์นี้เลี่ยมเก่าโบราณคลาสสิกเลยนะคะพี่ อ่าเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อทาวัดพะเนียนแตกนะคะ เหรียญนี้นะคะเลี่ยมเก่า นะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่องค์นี้นะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้ อ่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อทานะคะ รุ่นแรกเลยนะคะ พี่องค์นี้นะ เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นพระสมเด็จ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดพับนะคะ พี่เป็นพิมพ์เสมาวันทา นะคะ พี่เป็นพิมพ์เสมาวันทานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ อ่าสมเด็จวัดพับนะคะ พี่เป็นพิมพ์เสมาวันทา องค์นี้จะลงรักปิดทองเก่านะคะ พี่องค์นี้ลงรักปิดทองเก่า นะคะ พี่รายการที่ยี่สิบสองนะคะเลี่ยมเก่าเดิมๆเลยนะคะนี่ อ่าเลี่ยมเก่าเดิมๆเลยนะคะ สมเด็จวัดพับนะคะ เป็นพิมพ์เสมาวันทานะคะ รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้หกร้อยนะพี่นะองค์นี้เอาไปหกร้อยบาท อ่ารายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่สมเด็จวัดพับนะคะ เป็นพิมพ์เสมาวันทา ลงรักปิดทองเก่านะคะ พี่เอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญ อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญไตรมาสนะคะ พี่ของหลวงปู่ทิม นะคะ พี่เป็นเหรียญไตรมาสนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ ปีหนึ่งแปดนะคะ ต่อโค้ดใต้ฐานเป็นเหรียญ อ่าเนื้อทองแดงผิงไฟนะคะ พี่รายการนี้อ่าต่อโค้ดใต้ฐานห้าสอง นะคะ พี่ต่อโค้ดตัวเลขนะคะ ใต้ฐานนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิงไฟนะคะ อ่ารายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะรายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปด นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทละกันนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จะเป็นรูปหล่อนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อ่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่องค์นี้เป็นหล่อโบราณเก่า อ่าหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ พี่เป็นพิมพ์นิยมนะคะ องค์นี้สภาพสวยนะคะ นี่ใบหน้าใบตาท่านนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะคะ สภาพสวยนะพี่นะองค์นี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้หนึ่งพันบาท นะคะ พี่เอาไปหนึ่งพันบาทนะคะ พี่ใต้ก้นนะพี่นะองค์นี้นี่ อ่าองค์นี้นะคะ พี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พี่ อ่าหนูเปิดราคาไว้หนึ่งพันนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกั่นเนื้อเงินลงยานะคะ พี่เหรียญนี้ อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาปีสองสี่หกเก้า อ่าปีสองสี่หกเก้านะคะพี่เป็นเหรียญ เนื้อเงินลงยานะคะพี่สภาพเหรียญนะคะสวยงามนะคะพี่เหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัด นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันขอเบ็ด อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเพิ่งได้มานะคะ อ่าสวยงามสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่เปิดราคาไว้ สี่พัน นะคะพี่องค์นี้ เอาไป สี่พัน บาทนะคะสนใจนะคะมีมุมยังไงนะคะพี่โทรหรือทักไลน์ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะคะหลวงพ่อกัน สี่พัน นะพี่นะ ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ อ่าสมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์องค์นี้นะคะพี่เป็นพิมพ์ อ่าสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่องค์นี้นะคะสภาพนะคะเนื้อมวลสารนะคะ แก่งสวยงามนะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะไม่มีรอย อ่าบิ่นรอยซ่อมรอยแตกรอยหักใดๆนะคะพี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท นะคะพี่รายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะ อ่าองค์นี้สภาพสวยนะคะพี่ รายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่องค์นี้นะเอาไปเจ็ดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระปิดตาองค์นี้นะคะเป็นปิดตาไม้ความเกวียน นะคะพี่องค์นี้จะลงรักนะคะพี่ลงรักเก่า นะคะพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ปิดตาไม้ความเกวียนนะคะของ อ่าปิดตาไม้ความเกวียนลงรักนะคะพี่องค์นี้นะพี่ดูสภาพผิวพระนะคะเนี่ย อ่าลงรักเก่าๆนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะคะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะปิดตาไม้ความเกวียนลงรักนะคะองค์นี้ ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อ่าองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินนะคะของหลวงพ่อปาน อ่าจะเป็นพิมพ์ขี่นกนะคะพี่องค์นี้ อ่าพระเนื้อดินนะคะของหลวงพ่อปานนะคะเป็นพิมพ์ขี่นก อุดผงพุทธคุณชัดเจนนะคะพี่รายการนี้นี่พี่ดูดิ อ่าเป็นพิมพ์ขี่นกนะคะพี่องค์นี้นะเพิ่งได้มานะคะ อ่าเพิ่งได้เจอได้เจอนะพี่นะองค์นี้เอาไป เจ็ดร้อยแล้วกันนะคะพี่องค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปด อ่าเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นก นะคะพี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะคะพี่องค์นี้นะ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ พี่ของหลวงพ่อแก้วนะคะ ด้านหลังจะมี อ่ารอยมียันนะคะ พี่ด้านหลังจะมียันนะคะนี่ นะคะ ปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่เป็นเนื้อผงคุกรัก นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่แปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ อ่าปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยยัน นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะกันนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อมานะคะ พี่รายการต่อมานะคะ จะเป็น อ่ารายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้จะเป็นมเหสวน อ่าเป็นพระมเหสวนเนื้อชินเก่านะคะ พี่มเหสวนสองหน้านะคะองค์นี้เลี่ยมทองแดงเก่านะคะ พี่เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นพระเนื้อชินเก่านะคะ พี่องค์นี้นะดูพี่ดูดิ อ่าเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่องค์นี้นะเลี่ยมทองแดงเก่านะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท อ่ารายการที่สามสิบนะคะ พี่มเหสวนเนื้อชินเก่า นะคะ พี่เลี่ยมทองแดงนะคะ องค์นี้นะเอาไปหกร้อยแล้วกันนะคะ พี่รายการที่สามสิบ นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ อ่าองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้จะลงรัก ถักเชือกนะคะ พี่สภาพสวยนะพี่นะองค์นี้ อ่าสภาพสวยเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จลงรักถักเชือก นะคะ พี่องค์นี้นะคะ มวลสารแน่นๆนะคะ เนื้อแก่งสวยงามนะคะ พี่ อ่ารายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท นะคะ สนใจมีมุมยังไงนะคะ พี่โทรหรือทักไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ นะคะ พี่พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะแปดร้อยบาท ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้จะเป็นลูกอม อ่าองค์นี้จะเป็นลูกอมนะคะ ของหลวงพ่อทับนะคะ พี่วัดอนงนะคะ ลงทองเก่า นะคะ พี่ลูกอมประมาณขนาดอ่าหัวนิ้วโป้งมือเรา นะคะ พี่องค์นี้นะ เอาไปหกร้อยแล้วกันนะคะ พี่องค์นี้หกร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ รูปหล่อองค์นี้จะเป็นรูปหล่อ อ่าองค์นี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดห้วยเขนนะคะ พี่เป็นหล่อโบราณเก่า นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาท นะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดห้วยเขน เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่สนใจมีมุมยังไงนะคะโทรหรือทักไลน์ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่องค์นี้นะเอาไปแปดร้อยแล้วกัน นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ อ่าสามสิบสี่นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะนี่พี่ดู นะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ดูพิมพ์นะคะ อ่าพิมพ์พระผิวพระนะคะคาบโค้งคาบไข อ่าองค์นี้นะคะเนื้อเก่านะคะพี่สภาพเนื้อออกเหลืองๆแบบนี้เลยนี่ รายการที่สามสิบสี่นะคะพี่องค์นี้เอาไปเก้าร้อยแล้วกัน นะคะพี่องค์นี้นะคะเอาไปเก้าร้อยบาทนะคะพิมพ์สวยงามนะคะ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะคะพี่เอาไปเก้าร้อยแล้วกันรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อมานะคะรายการที่สามสิบห้านะคะจะเป็นพระกิ่ง องค์นี้เป็นพระกิ่งรอห้านะคะพี่เป็นกิ่งปาวเรศรอห้านะคะองค์นี้ อ่าด้านหลังเขียนว่ารอห้าปาวเรศนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่ากิ่งโบราณ นะคะพี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้หกร้อยนะคะพี่เอาไปหกร้อยบาท อ่าเป็นกิ่งอ่ากิ่งรอห้าปาวเรศนะคะนี่ด้านหลังเขียนว่ารอห้าปาวเรศ นะคะพี่องค์นี้นะเอาไปหกร้อยแล้วกันนะคะพี่องค์นี้ หนูเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะอ่าพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบถูกใจ อ่าโทรหรือทักทายกันมาได้เลยนะคะพี่รายการที่สามสิบหกนะคะองค์นี้ อ่าจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้เป็นสมเด็จสภาพใช้งาน นะคะพี่รายการนี้นะเนี่ยพี่องค์นี้จะเป็นสภาพใช้นะคะจะมีรอยบิ่นรอยหัก อ่าองค์นี้นะคะพี่เนื้อนี่มันจัดจ้านนะคะพี่รายการนี้รายการที่สามสิบหก นะคะพี่องค์นี้นะรายการที่สามสิบหกนะคะ อ่าจะเป็นพระสมเด็จสภาพใช้งานนะคะพี่รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาท นะคะพี่จะมีรอยหักด้านบนนะคะพี่องค์นี้นะสภาพก็ผ่านการใช้งานมาแต่พิมพ์สวยงามนะคะพี่องค์นี้นะเอาไปเจ็ดร้อยนะคะพี่สนใจ มีมุมยังไงนะคะพี่โทรหรือ อ่าทักทายมาทางไลน์ได้เลยนะคะพี่สำหรับช่องทางการติดต่อของเราตามนี้เลยนะคะหนูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละกันสวัสดีค่ะ